โอเค วันนี้ถึงวันที่ 8 แล้วนะคะ ต้อง test โควิด ในวันที่ 2 กับวันที่ 8 เมื่อมาถึงอังกฤษแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นี้เนาะ ของแลบก่อนนะคะ พอเรา test เสร็จแล้วเราก็ส่งไปทางไปรษณีย์ ก็จะมี box ที่อยู่แลบมาให้เราแล้ว เขาก็จะส่งผลมาทางอีเมลค่ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้ะ
One, two, three, come on!
การหายใจ หมดไปประมาณ 10 ครั้งค่ะ โอเค เออ ปิดเน็ต แล้วก็เปิดนี่เนาะ ต้องน้ำตาแตกน้ำตาแตนด้วยนะ แล้วก็สิมีคอหักกันนี่ กระ finish ค่ะ จบ แพ็คใส่ไปรษณีย์ โอเค อ่ะ จังใดล่ะเนี่ย จ้ะ
ใส่ตัวนี้เหรอ
ส่งกลับไปรษณีย์ให้แลบนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 3 วัน วันที่ 3 เขาจะแจ้งผลกลับมาทางอีเมล